สวัสดีครับ ผมอาจารย์ปุ๋ยจักรพันธ์จันทร์โชตินะครับ วันนี้จะมาแนะนำในเรื่องของการฝึกไล่สเกลนะครับใน สอง ลักษณะ พูดถึงการไล่สเกลในแบบแบบที่เชื่อมต่อ Connect Form นะฮะ ผมจะใช้สเกลเจ็ดฟอร์มมาฝึก Connect โดยการเล่นลง หนึ่ง ฟอร์ม แล้วขึ้นอีกฟอร์มหนึ่งนะครับ ไม่ให้ซ้ำฟอร์มกัน แล้วก็จะไม่ซ้ำตัวโน้ตนะครับ ไม่กลับไปกลับมาจะใช้วิธีการไล่ยาวเลย ลักษณะแบบนี้นะฮะ แล้วก็ขึ้นอีกฟอร์มหนึ่ง ลงอีกฟอร์มหนึ่ง โดยแบบแรกที่ผมจะฝึกก็คือวิธีการเล่นแบบใน in time ก็คือในสัดส่วนโน้ตที่กำหนดไว้ก่อน อย่างเช่นฝึกเป็น สี่ พยางค์นะครับ ก็จะเปิด backing track สร้างทางคอร์ด ทางเดินคอร์ดขึ้นมาให้มันน่าสนใจนะครับ แล้วก็เล่นเป็น สี่ พยางค์ก่อนนะครับไล่มาจนสุดคอฮะ ไหลมาจนสุดคอนี่ แล้วก็ไปกลับมานะครับ กำหนดอัตราส่วนจะเล่นเป็นสามพยางค์นะครับ เอ้ย สองพยางค์ สี่ สาม อ่า ทีนี้มาลองดูวิธีการฝึกแบบให้เป็นลักษณะเหมือนเป็นมิวสิกมากขึ้นนะครับ ผมจะเอ่อเล่นไปตามอารมณ์แล้วก็เสียงที่อยากได้ยินในหัวนะครับ โดยหยุดตัวนู้นตัวนี้มั่งเพื่อให้เกิดความน่าสนใจนะครับลักษณะจะเป็นการไล่เหมือนกับเมื่อกี้แหละ แต่ว่าเราจะหยุดโน้ตหยุดไปหยุดมาตามที่เสียงในหัวที่เราได้ยินนะฮะ ก็คือให้มันฟังเป็นดนตรีมากขึ้นนะครับ เราจะได้ฝึก คิดเป็นในตัวด้วยนะครับ หลังจากที่เราฝึกเชื่อมสเกลแล้ว ก็จะได้คิดในเรื่องของการ improvise โดยการเลือกโน้ตไปด้วย เพราะทีนี้ถ้าเรามี ถ้าเรามีในเรื่องของการใส่ เทคนิคดันสายสไลด์อะไรเข้าไปมันจะทำให้เราเล่นได้น่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่ขนาดที่เราฝึกเชื่อมฟอร์ม แต่มีเงื่อนไขคือห้ามซ้ำโน้ต นะครับ ห้ามห้ามไปกลับ ห้ามกลับไปกลับมา เล่นเล่นได้ โดยการวิ่งมาข้างหน้าอย่างเดียว แต่ว่าสามารถหยุดแล้วก็ซ้ำตัวมันเองได้ ยกตัวอย่างแบบนี้นะฮะ หยุดแล้วซ้ำตัวมันเองนะครับ เนี่ย อ่า นี่กลับแล้ว อ่า ซ้ำ อ่า ค้างไว้ก็ได้ อ่า ประมาณนี้นะครับ วิธีการฝึกเชื่อมของผมก็จะฝึกทุกๆคีย์ โดยกำหนดทางคอร์ดแล้วก็ไหลเป็น ลักษณะ music บ้าง ลักษณะเป็น in time ฝึกตามสัดส่วนที่กำหนดบ้างนะครับ มันก็จะทำให้การฝึกเราดูน่าสนใจแล้วก็ ไม่เบื่อ เพราะฝึกสเกลผมว่าบางคนฝึกไล่ติ๊กติ๊กตอกตอกติ๊กตอกไปเรื่อยมันมันก็เบื่อเบื่อได้นะครับ ฉะนั้นเราควร create การฝึกให้ดู ไม่น่าเบื่อแล้วน่าสนใจ แล้วก็เกิดไอเดียในการเล่นจริงด้วยนะครับผมลองฝึกกันดูครับสำหรับการเล่นสเกลเชื่อมต่อนะครับแบบ in time แล้วก็แบบ music ของผมนะผม สวัสดีครับ